เห็นแล้วครับไปห้าสี่ับคู่แรกเลยละกันขาบอกเราบอกว่าความสนุกของคู่ตัวเองหน่อยความสนุกของคู่ตัวเอง่ไปเดี๋ยวว่าในเรื่องใช่ครับความสนุกผมคิดว่ามันคือแค่ EP แรกก็ก็ก็มีหลายหลายซีนมากจริงจากที่ผมได้อ่านกันมาแล้วเนี่ยประมาณ สี่ีแรกที่สามสีแรกที่ได้อ่านแบบเรียงทำลายมาแล้วที่จะต้องถ่ายในเร็วๆนี้เนี่ยผมก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมั่วสนุกมากฮนะแล้วก็บางอันยังยังยังพูดไม่ได้เยอะฮนะแล้วก็<ช>สำหรับของคู่ตัวเองก็จะมีมีการเรียกว่ายังอบอุ่นอยู่ฮนะยังอบอุ่นยังอบอุ่นความพร้อมยังไงที่จะต้องแบบฟีนไปทีนบ้างเตรียมความพร้อมยังไงเหรอครับคงต้องทำบท ดีเยอะเยอะมากจริงเพราะว่าในในในบทปกติที่ถ่ายที่ไทยอ่ะก็ต้องก็ต้องมีหลายมูดหลายหลายแบบมากๆเพราะมันมีทั้งจินตนาการมีทั้งหลายแบบหลายภาพมากๆจริงแต่ว่ายังยังยังพูดให้แบบทุกคนเข้าใจไม่ได้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวสปอยฮะก็เลยพูดพูดในแนวนี้ก่อนครับครับแล้วก็ในการเตรียมตัวก็คิดว่าน่าจะเตรียมตัวหนักพอสมควรเพราะว่าที่จีนเรามีเวลาจํากัดด้วยแล้วเราก็มีเป็นครั้งแรกที่เราต้องถ่ายเป็นฉากจีนต่างๆซึ่งมัน กับพุ่มกับจีนด้วยซึ่งมันกับบรกชันจีนทั้งหมดมันก็ยพ่อต้องเตรียมตัวเยอะมากเหมือนกันครับอมพเตอร์ัจะไบ้างครับผมก็จริงๆจากตัวชาญเองเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เลยแล้วก็ค่อนข้างจะแบบมีเหมือนมีความคิดทุกอย่างเป็นผู้ใหญ่เป็นนักธุรกิจเนี่ยครับเราก็ต้องแบบเหมือนเราต้องปรับทั้งแบบภายในแล้วก็แบบรูปร่างภายนอกด้วยเงี้ยหลังจากที่แบบเราได้รับบทนี้มาเราก็โดนแบบโดนเลยแบบคําสั่ง คือต้องไปแบบเพิ่มขนาดตัวให้แบบดูใหญ่ขึ้นให้ดูแบบหน้าเก่งขามมากขึ้นเนี่ยเขาต้องแน่นอยู่แล้วตอนนี้เริ่มแน่นแล้วนะฮะคิดว่าประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์กำแน่นเท่าไหร่ครับเวทตอนนี้ให้อ่ะหกสิบแล้วกันเดี๋ยวจะร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนวันถ่ายเลยพรุ่งนี้ยิมการันตีให้หน่อยว่ามันหกสิบหรือเปล่ายิมขาการันตีหน่อยอย่างว่าผมอยู่ตอนเขากินเยอะอยู่เขาต้องเพิ่มน้ำหนักไงก็ยังพูดเราล่ะครับแบบความพร้อมยังไงเป็นความพร้อม ก็ประมาณนึงครับแต่บอกก่อนว่ามันเป็นครั้งแรกของผมและก็น้องด้วยที่แบบได้มาคู่กันจริงๆจริงจังๆก็รอบนี้นะครับตื่นเต้นครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นการมีคู่ครั้งแรกที่ดีสาหรับเราสองคนนอแล้วก็รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยที่แบบว่าเป็นครูให้เราด้วยต้องขอบคุณนำจของน้องที่แบบผ่านั้นมีมาก่อนอันนี้ด้วยนะครับผมส่วนเรื่องการเตรียมตัวตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นแน่นอนครับเพราะเป็นซีรีส์แรกด้วยนะนะแล้วก็อย่างที่บอกเราได้ร่วมงานกับ จีนด้วยนะครับผมบริษัทต่างชาติของจีนเราก็ต้องแบบนิดนึงเรื่องสำเนียงอะไรที่มันอยู่ในในเรื่องนั้นน่ะมันจะเป็นคลิปนิ้ที่เราว่ามันจะไม่เคยทําที่ที่เราไม่เคยทําในไทยนะครับผมเป็นภูณีขนมร,รมเนียมเรื่องภาษาเรื่องการใช้คำเรา<ม>ก็ต้องแบบทํากันบ้านนีดนองการแสดงเป็นยไงบ้างใช่ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมาครับ<ช>เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เรมเป็นเป็นคู่แล้วก็เล่นเป็นตัวละครละหลักนะครับใช่ใช่คร<ช>ับแบบว่าตัวเล่าเรื่องด้วย,อยบอกว่าเราเป็น เราปรับจุดเป็นยังไงบ้างเนยจริงๆไม่ยากนะ,ะด,ด,ด้วยการที่เราอยู่บ้านอยู่บันดีด้วยกัน,นครับแล้วเราก็พูดคุยกันประมาณหนึง่งนะฮะแล้วเรามาทํางานก็มีการละลายพื้นที่กับก่อนหน้านั้นแล้วอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได,ไได้ไม่ได้หนักใจอะไรมากกับน,น้องแลวน้องก็เป็นคนว่างนอนสัมงานนะครับร<ถ>ับฟังรับฟังอะไรอย่างเงี้ยฮะเราสอนอะไรก็อ๋อครับพี่ครับพี่เคเชื่อฟังอะไรแล้วก็โอเคไม่ได้ดื้อไม่ดื้อครับหรือว่าเราดื้อ แต่ก็ของเขาความพิเศษของคู่เราก็ไม่ได้ด้อยกว่าคู่หลักเขาต้องรอดูครับคนนี้เขาลำใช่ไหมครับคนนี้เขาลำใช่ไหมครับมีล่ำกว่านี่ล่ำกว่ามีมาล่ำกว่าโอเคครับฝากด้วยฝาดได้ของเราครับคู่เราครับผมก็ทางของผมก็ผมวิลลี่นะครับก็รับบทเป็นซินครับก็ซินก็จะเป็นจิ้งจอกที่เศาก็จะเป็นหนึ่งในมหาเทพซึ่งจะเป็นแก๊งเพื่อนสนิทกับยิม น้องเจมแล้วก็จะมีคนจีนอีกคนหนึ่งครับที่เราบทเป็นเจ้าสมก็จะเป็นเหมือนมหาเทพสี่คนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีใครมาเพิ่มเนี่ยต้องรอติดตามที่จะเหมือนมาเหมือนมาเป็นประมุกเลยพวกเราเหมือนกลายเป็นเหมือนแบบลูกจอดเขาเลยเพราะว่าเขาเก่งต้องงอดูต้องงอดูว่าพูดแค่นี้ก็รู้แล้วนะเพราะมหาเทพนี่ดูจั๊กจ้าแต่ละคนนี่คือแบบแน่นทุกคนแบบว่าคาลเตอร์ในตัวนริงมันต้องแน่นไว้ใช่ไหมอ๋ออยากให้เราติดตามมีมีเซอไรเขาจะเป็นครับใช่ก็ในเรื่องเนี่ยแต่ว่าจะแตกต่างกับคนจ่นหน่อยว่าเขาจะอยู่ใกล้เคียงกับคนที่เา มีความสัมพันธ์ด้วยผมจะอยู่ไกลกันหน่อยก็ต้องหาโอกาสไปเจอเขาซึ่งเขาจะอยู่อีกสถานที่หนึ่งโลเคชั่นหนึ่งแต่ว่าต้องบอกก่อนความพิเศษของเรื่องนี้จะไม่เรียกว่าสปอยดีกว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในอยู่ในนิยายที่เหมือนแฟนขับแชร์กับเราครับก็คือต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทะลุมิติไประหว่างความเป็นจริงกับในนิยายโลกของความเป็นยูททปป์ แบบเทพเซียนอะไรประมาณนั้นแยาเป็นปติดตามใช่อยากให้ติดตามส่วนตัวจิ้งจอกเนี่ยก็จะมีความสามารถในการเขียนเกี่ยวกับเทพเซียนแต่ว่แต่ละคนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันซึ่งทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันเขียนนิยายวายครับใช่ครับจูนนะจริงครับเอาคุณคุณคอณธนัดโรแมนติกนะที่สปอยเลยเหรอมันมีในมีในข้อมูลมีในข้อมูลมีข้อมูลโรสกับโรสมาพิเศษของรับคู่เรา ก็ผมรับบทเป็นจริงจังนะครับก็หวังว่าความพิเศษของคู่เราเนี่ยจะเป็นที่เราจะไม่ได้บอกว่าอยู่ใกล้คิดการจะมีการแบบว่าต้องเดินทางไปหาการมีการแบบว่าเจ้าเอ๋อเออไดเอ๋อแบบพบเจอปงเออในที่ที่แบบพิเศษดีเนี่ยเรื่องตัวแทนในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นแกะน้อยผมเป็นจริงจอกก็เลยเหมือนแบบจริงจอกน่ารักกับแกะอะไรเงี้ยแต่ว่าความที่พวกเนี่ยจต้องแบบว่าให้ผู้แทนไปติดตาม ใช่ครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เริ่มถ่ายแล้วครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวก็ได้อยากให้คนรอติดตามเ,เรื่องหลังต่างๆที่จะปล่อยในแฮชแท็กที่เราเล่นทุกๆคิวนะฮะยังงไก็ฝากติดตามด้วยคอ่าอันไหนอฝากติดตามและสุดท้ายฝากแฟนๆนะครัเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ครับฝากแฟนๆด้วยนะครับฝากซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของพวกเราทั้งทั้งหกคนเลยนะฮะว่า เรื่องนี้ก็ตั้งใจมากมากจริงครับแล้วก็เป็นคิดว่าจะได้ประสบการณ์เยอะมากกับจากเรื่องนี้แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเรื่องนี้มีถ่ายทําที่จีนด้วยมีถ่ายทําหลายแบบหลายซีนหลายภาพบ้างจิงก็ดได้ประสบการณ์จากตรงนี้เยอะมากจริงแล้วก็เราก็ตั้งใจเวิร์ k ช็อปทางานบ้านทุกอย่างเยอะมากจริงเหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนติดตามรอชมนะครับเพราะว่าไม่นานเกินเอื้อครับผมว่าใช่โอเค ครัสดีครับอยกเปิดอกเิดคุณน้องครับพันหนงงาบพาพันาต้องนพี่นะครับตองูกมีกรนเทยความ่ที่รเทยี่พี่าลงเก็บอมคคูที่เราาลแสดงใท่านน้องโตเียวกับ เกี <mean> ่าพมงโกกับผ <en> ู้ขายได้ไหมคะคับขอบคุณค่ะ